ไทยรบกับว้าแดงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับไม่จบง่ายๆ ผมคิดว่านะครับคงไม่ถึงกับรบกันขนาดนั้นหรอกครับผมเชื่อว่าน่าจะมีการเจรจาและต่อรองเพราะว่าการรบเนี่ยไม่ได้เกิดผลดีอย่างแน่นอนครับ ไม่รบหรอกครับข่าวปลอมถูกต้องครับข่าวปลอม ข่าวปลอมนะครับที่บอกว่ารบรบรบอะไรกันเนี่ยผมบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับ ไม่จำเป็นเขาไม่รบกันหรอกครับเพราะถ้ารบกันนะครับสมมุติว่ารบกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทหารนะครับที่เดือดร้อนแต่ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยก็เดือดร้อน ถูกต้องไหมฮะ ทหารนะถามว่าวิธีทหารเขาอยากรบไหมผมบอกเลยครับทหารเขาอยากรบครับเขามีอาวุธเขาอยากรบครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากรบเขาอยากรบครับ แต่เขาก็ต้องคิดว่าเฮ้ยถ้ารบแล้วเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรที่เราสามารถเจรจาได้สามารถที่คุยได้อะไรได้ นะครับยังไงเราก็ไม่สู้กันหรอกครับ จะสู้กันเพื่ออะไรครับมันเจรจาได้ต่อรองกันได้เราอยู่กันมาถูกต้องไหมอ่ะโอเคมีอะไรที่ต้องมาเจ